ก่อนจะจากกันไปในค่ำคืนนี้นะชลบุรีไม่รู้จะมีโอกาสได้มาอีกเมื่อไหร่นะคะขออนุญาตพูดสักนิดนึง เขื่อนค่ะพ่อแม่เขื่อนกั้นน้ำเนี่ย พ่อแม่ว่าเขื่อนเนี่ย มันจะต้องแข็งแรงมากแค่ไหนคะ ถึงจะรองรับ มวลน้ำนะคะได้มากมายมหาศาลได้นะคะ เขาต้องแข็งแรงมากๆจริงๆนะคะ แล้วเด็กม.1 แบบหนูนะคะเนี่ย ต้องเรียนหนังสือไปด้วย ก็ต้องร้องเพลงไปด้วยนะคะเพื่อหาเงินเรียนหนังสือ เพื่อย่าเพื่อครอบครัวนะคะเพื่อตัวเองเพื่อพ่อเพื่อทุกๆคนเลยที่หนูรักนะคะ แล้วหนูจะต้องเข้มแข็งแค่ไหนนะคะ หนู ก็เจอเรื่องราวเขาเรียกว่าไงดีคะจะพูดว่าไงเรื่องราวมาแบบว่าค่อนข้าง หนักหน่วงนะคะแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยซึ่งหนูคิดว่าเด็กม.1 คนอื่นนะคะก็ อาจจะมีโอกาสได้พบเจอแบบหนูหรือเปล่าหนูไม่รู้นะคะแต่ว่าหนูเนี่ยได้เจอประสบการณ์ได้มีประสบการณ์เรื่องราวต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บางครั้งนะคะพ่อแม่ หนูก็ตามภาษาเด็กนะคะหนูก็ไม่ได้คิดเลยเรื่องพวกนี้ว่ามันจะมีเรื่องแบบเศร้าๆในชีวิตขนาดนี้นะคะก็ หนักหน่วงพอสมควรนะคะก็มีแอบร้องไห้บ้างแอบเศร้าบ้างนะคะบางทีก็คิดว่าทำไมถึง ไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขา อะไรอย่างงี้นะคะบ้าง หนูมีความในใจเป็นหมื่นล้านคำเลยค่ะที่หนูอยากจะพูดแต่ว่าก็พยายามที่จะ มอบเสียงเพลงอย่างเดียวนะคะในหน้าที่พยายามข้ามมันไป ในทุกๆเรื่องนะคะที่หนูคิดว่ามันไม่จำเป็นไม่สำคัญพอสุดท้ายแล้ว คำที่สำคัญที่สุด ที่หนูควรจะพูดที่หนูควรจะทำออกจากหัวใจของต้นข้าวนะคะ คือคำว่าอะไรรู้ไหมคะ หนูขอขอบคุณแฟนเพลงต้นข้าวทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ และหนูขอขับกล่อมบทเพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะคะ ที่ชลบุรีของเราฝากไว้เป็นความทรงจำอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีนะคะวันนี้ สะท้อนมุมมองนะคะสะท้อนความรู้สึก ของตัวหนูเองด้วยนะคะกับบทเพลงนี้ค่ะ